คุณผู้ชมคะเช้าวันนี้นะคะพระเทพวิทยาคมหรือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธได้ถูกเคลื่อนย้ายนะคะจากโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมามารักษาอาการอาพาธต่อที่โรงพยาบาลศิริราชนะคะโดยเครื่องบินของโครงการฝนหลวงฮาร์ดคอข่าวในวันนี้นะคะเราส่งบรรจงลงพื้นที่ไปที่โรงพยาบาลศิริราชเพื่อติดตามความคืบหน้าอาการอาพาธของหลวงพ่อคูณนะคะเชิญคุณบรรจงค่ะ
คุณเขมสรครับคุณผู้ชมครับขณะนี้หลวงพ่อคูณปริสุทธโธได้พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชแล้วนะครับอยู่ภายในหอผู้ป่วยวิบูลลักษณ์2นะครับซึ่งขณะนี้ทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลสั่งห้ามไม่ให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องนั้นเข้าเยี่ยมโดยเด็ดขาดนะครับ วันพรุ่งนี้นะครับจะมีการผ่าตัดเพื่อเปิดช่องท้องหลวงพ่อคูณในการที่จะใส่สายยางเพื่อที่จะให้ยาและอาหารให้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้เนี่ยห้ามใครเข้าเยี่ยมหลวงพ่อคูณบ้างและอนุญาตให้ใครเข้าเยี่ยมได้บ้าง
ก็จะมีอยู่ยกเว้นที่อาจารย์อยู่4ท่านที่แจ้งรายชื่อไว้แล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เนื่องจากว่ากลัวจะติดเชื้อภายนอก
ครับ อืม
เพราะว่า ต้องกันไว้นิดนึงเพราะอาจารย์เขาได้ประชุมกันแล้วว่าต้องขออัพตรงนี้ไปหน่อยนึง
อืม
ถ้าหลังจากผ่าตัดแล้วก็อันนั้นจะอีกกรณีหนึ่ง
ครับ
เพราะว่าต้องการแบบให้หลวงพ่อท่านหายใจได้คล่องคือแบบคนที่แบบไม่มีกิจที่ทาง ผู้อำนวยการไม่สั่งเนี่ยก็ห้ามเด็ดขาดนะครับ
ครับศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์ธีรวัฒน์ กุลธนันท์คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลบอกกับผมก่อนเข้าเยี่ยมหลวงพ่อคูณครับว่า
ก็อันนี้ก็ต้องดูให้เรียบร้อยก่อน ก็ไม่ว่าจะต้องตรวจเลือดตรวจปัสสาวะเอ็กซเรย์ในส่วนอื่นที่เกี่ยวข้องถ้าปลอดภัยก็ถึงทำ นะครับ เดี๋ยวก็ต้องดูในรายละเอียดอีกทีหนึ่ง ว่าถ้าพร้อมก็ทำได้เลย ที่น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือในเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุ ในภาพรวมต้องดูในภาพรวมเราจะต้องไม่ให้ขาดตกบกพร่องเลย เพราะคนสูงอายุเนี่ยถ้าเป็นอะไรไปสักนิดหนึ่งไม่ว่าจะระบบอะไรก็แล้วแต่จะทำให้ระบบอื่นตามมา อาจจะต้องทำให้ ต้องดูในภาพรวมให้ดี
และหลังจากที่เข้าเยี่ยมหลวงพ่อคูณได้ประมาณ5นาทีท่านได้เล่าให้ผมฟังอีกครั้งหนึ่งครับ
รู้แล้วว่าอยู่โรงพยาบาลเดียวกับพระเจ้าอยู่หัวด้วย
ครับ
แล้วก็หลวงพ่อก็ ยื่นมือมาจับผมผมก็เลย
ครับ
ให้จับศีรษะผมเป็นมงคลกับผมด้วย
ครับโดยพรุ่งนี้เช้าคณะแพทย์มีแผนที่จะทำการใส่ท่อป้อนอาหารผ่านทางหน้าท้องเข้าสู่กระเพาะอาหารโดยตรงแทนการใส่ทางจมูกโดยจะใช้กล้องส่องตรวจกระเพาะอาหารข้อดีคือไม่ต้องผ่าเปิดหน้าท้องมีแผลเล็กคนไข้ฟื้นตัวเร็วและไม่เกิดภาวะแทรกซ้อนกับทางเดินหายใจทำให้หลวงพ่อได้รับสารอาหารครบถ้วนเพียงพอและหลังจากใส่ท่อแล้วหากไม่มีภาวะแทรกซ้อนใดๆคณะแพทย์ก็จะอนุญาตให้หลวงพ่อคูณกลับไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาต่อไปครับ เกษมอินทปัตถ่ายภาพบรรจงชีวมงคลการรายงาน
ค่ะขอบคุณคุณบรรจงด้วยนะคะเดี๋ยวเราพักกันอีกครั้งหนึ่งค่ะช่วงหน้ากลับมาในช่วงสุดท้ายของ Hardcore ข่าวค่ะ